ผ่อนยาวดอกเบี้ยเยอะ อันนี้จริงไหม
ยิ่งผ่อนยาวอ่ะดอกเบี้ยมันเยอะจริงแต่มันก็เสี่ยงน้อยอ่ะสมมติผมเอายาริสงวดหมื่นหนึ่งอะได้ 4 ปีนะผมขยายออก 7 ปีอ่ะงวดจะเหลือเท่าไหร่หกพัน
ป๊อปครับ มีคอมเมนต์เข้ามาหนึ่งคอมเมนต์ครับว่าผ่อนสั้นกับผ่อนยาวต่างกันยังไง
ต่างกันยังไง
ข้อดีคือยังไงครับผม
อ่าข้อดีนะครับคือผ่อนถูก แต่ข้อเสียมันผ่อนนาน แต่บางทีมันก็จำเป็นที่จะต้องเลือกผ่อนยาวเพราะว่าเราอยากได้งวดไม่เกินหมื่นถูกไหมครับอ่ะถ้าเราเอาแบบผ่อนสั้นๆสุดๆเลยเนี่ยงวดไม่เกินหมื่นเนี่ยมันจะได้เป็นพวกยาริสรถไซส์เล็กรถไซส์ใหญ่ไม่มีทางได้ละ
ครับ ครับ
แต่ถ้าเราเลือกผ่อนยาวนี่นู่นได้แคมรี่เห็นไหม
ใช่
อ่ะก็อันนี้ก็ต้องเลือกเอาอ่ะอยากหมดไวขับรถเล็กได้ไหมล่ะ
อ่า
แต่ถ้าขับไม่ได้ก็ยืดหน่อย ยืดให้มันนานออกไปหน่อย หมายถึงว่าถ้าเราตั้ง budget แค่หมื่นเดียวเลยนะหมายถึงว่าต่อเดือนอ่ะผ่อนได้ไม่เกินนี้เนี่ยคือข้อดีกับข้อเสียของมันนะครับอันนี้ลูกค้าก็ต้องลองเลือกดูว่าสิ่งลูกค้าตอบโจทย์ลูกค้าที่สุดคือแบบไหนเพราะว่า
ครับ แล้วถ้าแบบว่าผ่อนยาวดอกเบี้ยเยอะ อันนี้จริงไหมจริง
จริงๆผ่อนยาวเนี่ยดอกเบี้ยมันจะอยู่ที่ 4 บาทกว่า 7 ปี 4 บาทกว่า 6 ปี 3 บาท 5 ปีเนี่ย2บาทละ 4 ปีก็ 2 บาทละ แต่ความหมายคือถ้าเรายิ่งผ่อนยาวอ่ะดอกเบี้ยมันเยอะจริงแต่มันก็เสี่ยงน้อยอ่ะสมมติผมเอายาริสงวดหมื่นหนึ่งอะได้ 4 ปีนะผมขยายออก 7 ปีอ่ะงวดจะเหลือเท่าไหร่6,000
ใช่
โอ้โห แล้วเผื่อวันไหนผมช็อตขึ้นมาเนี่ยสบายอยู่เห็นไหม
ยังสบายอยู่ยังไปยังลื่นอยู่
มันสบายอยู่ แต่ตอนเนี้ยถ้าปิดเลยเนี่ยเขาลดดอกเบี้ยให้ครึ่งหนึ่งอ่ะสุดท้ายมันก็จะเกือบเกือบสี่ปีมันก็น่าจะได้ถ้าเราปิดเร็วอย่างเงี้ยครับ
อืม พูดง่ายๆก็คือผ่อนไปแบบสบายๆ ถ้ามีเงินก็ค่อยๆโปะไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
มันแล้วแต่คนมันแล้วแต่คนมากกว่าอ่า
อ๋อ เผื่อสะดุดไว้ด้วย
อ่าใช่ครับ มันให้คำตอบยากมันก็แล้วแต่คนอะว่ายังไงเพราะบางทีผมก็ซื้อสั้นก็มีอ่าถ้ามันหนักไปผมก็ผ่อนยาวให้มันถูก บางคันผมผ่อนไหวผมก็ผ่อนสั้นให้มันหมดไว
โอ้โหพูดเลยนะมีมีรถมากี่คันแล้วครับ
ๆอ่าหมายถึงสมมติสมมติอ่าสมมตินะครับผมนะก็เอาง่ายๆเลยก็แต่ถ้าลูกค้าตัดสินใจไม่ได้ก็ทักเข้ามาสอบถามได้ครับยินดีให้คำปรึกษาเนาะนะครับที่
อ๋อ ได้เลยครับ at 123b นะครับ หรือว่าโทร 0619453662 นะครับ เดี๋ยวพายุให้คำปรึกษาเลย
โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ